ครับพี่ตูนสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวอะไรเนี่ย
มาแบบ
มาม่าเกาหลี นะคะว่ามันจะเผ็ดสมคำล่ำล่ำลือหรือเปล่าการ์ตูนเย็นๆคลิปนี้เป็นคลิป การ์ตูนอาจจะตื่นเต้นนะครับเพราะว่า อยากจะกินมานานแล้วว่ามาม่าเกาหลีมันเผ็ดจริงไหมใช่ไหม
ที่บ้านที่เชียงรายไม่มี
มันเผ็ดไหม นี่ลงทุนขับรถจากเชียงรายมา กรุงเทพมาซื้อมาม่าเกาหลี แป๋ว นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าว่ามันจะเผ็ดสมคำล่ำลือไหม
อร่อย
ใช่อร่อยแค่ไหนนะครับเนาะโอเค
แต่ที่ไหนจะเจ็บปาก
งั้นเดี๋ยวเรา เริ่มมาเลยอันนี้เป็นกล่องเปล่า อ่ามาแล้ว
อันนี้ของหนู
อันนี้มาลวกเสร็จเรียบร้อย แบบนี้
ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงอ่ะพี่ตุน
ใส่นี้
จัดการนี่คุณแม่ต้มตัดเหนียวหนับเลยอ่ะ
ป้าบีอ่ะ
ป้าบีต้มเหนียวมากอ้าวพี่ตูนมานี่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  เราก็ต้องใส่มันลงไป มันเป็นสาหร่ายกับ
งา
สาหร่ายกับงา อันนี้อันนี้ป๊าป๊าฉีกเพราะว่ามันมันจะเผ็ด
มันจะเละเทะ
เละเทะมากเลย
อ้าวอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เอ่อชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไรนะ มาม่าเนี่ย
ยำฮอตจิเช่นนะ
ชื่ออะไรนะ
ตามอย่างตาม
ยำยำฮอตชิคเก้นราเมง
ตำยำฮอตจิเช่นราเมง
อ๋อ เรียบร้อย
เดี๋ยวคนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน มาคนละคนละข้าง มาป๊าป๊าช่วยคน ปึ๊บ มันจะเผ็ดจริงเลย
ให้ป๊ากิน
มานี่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันกันเร็วๆ
หนูจะให้ป๊าป๊ากินคนแรกก่อน
การ์ตูนป้อนไง
ให้หนูก่อน
ใช่การ์ตูนป้อน
ดูสีสันสิดูสีสัน
ในขณะที่กำลังเราถ่ายทำกันวันนี้นะครับก็คง มีคนรีวิวคลิปมาม่านี่เป็นล้านคลิปแล้ว
กลิ่นหอมอ่ะ
<laughs> เรามา
เอ้ยเอามา
หลังสุดเลย อ่ะ พี่ตูนชิมเลย
ให้ป๊าชิมก่อน
เริ่มเลย ชิมเลย
ไปช่วยกัน
เป่ายิงฉุบไอ้ป๊าป๊าแพ้ป๊าป๊าชิมใช่ไหม
ใช่
ว่ามันจะเป็นยังไงอืม
เอาเอาเอานิดเดียวพอหนูไม่ได้กินนะ
โอเคโอเค ป๊าจะกินแล้วนะอืม อืม อืม
เผ็ดนะ
ไม่ค่อยเผ็ดหรอก เพราะแบบป้าเป็นคน ป๊าป้าเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้ว ไม่เผ็ดนะ มามานี่ลูก อันนี้ลูกอ้าวคนแพ้
ฮ่าฮ่า
การ์ตูนจะกินจริงๆเหรอ
เยี่ยม
กินจริงๆฮะ
เล่น
เอาละครับทำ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 อันนั้น น้องการ์ตูนนี่ห้าขวบ อันนี้คือใส่ใส่พริกหมดซองนะครับการ์ตูนจะลองกินจริงๆเหรอ
เฮ้ย
ครับ เรามาดูกัน
อร่อยนะ
อร่อยไหมเผ็ดไหม
เผ็ด
ตายแล้วครับ กินอีกไหม
ไม่เอาละ
เผ็ดไหม คุณแม่มาดูแล้วการ์ตูนเผ็ดแล้ว เผ็ดไหม
มา
เป่ายิง จุบอ้ายป๊าแพ้ โอ้ย น้องการ์ตูนต้องการกินมากไปไหนมานี่ก่อนเร็ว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  มาดูกัน อืม
อร่อยไหม
อืม
ก็ก็บอกรสชาติไป ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็
มันก็เผ็ดๆร้อนๆเนาะ
พริก
มา
แต่มันแบบ
นะ
เส้นมันไม่ค่อยอร่อยเส้นมันเหนียวเหนียวเหนียวแข็งไม่รู้ ลูกขนมจีนบ้านเราไม่ได้ อืมอ๋อต้อง ต้องแพ้อีกอ่ะ อืม
ร้ายอีกแล้ว
เผ็ดไหม
เผ็ด
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ตลกกับป้ากินหมดใช่ไหมคนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่
อืม
ป๊าแพ้ไปสองรอบแล้ว
อืม อือหือ
โอ้ย
อร่อย เผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ด
หนึ่งสองสาม
อืมการ์ตูนกินเลย
ได้
ต้องบอกก่อนว่าน้องการ์ตูนคนกินเผ็ด กินเผ็ดมากด้วยอ่ะ อืม อือหือ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ จริงเหรอ
พอสักแป๊บนึงมันจะเผ็ดอ่ะ
จบโอ้ยแพ้อีกแล้ว
เริ่มเผ็ดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ อั นี่คือเราใส่พริกเต็มซองนะครับ มีทุกอย่างมีอะไรใส่หมดเลย แต่การ์ตูนกินได้อะ
เฮ้ยนิดเดียว
ทำไมอ่ะ
นิดเดียวป้า
ไม่งั้นมันก็ไม่จบสักทีเนี่ย โอเค งั้นเรา
น้องมือถ่ายยังไง
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม เนาะเดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่ ขอกินก่อน โอเค <coughs> พอแล้ว